สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่งาน iiwake Maybe Roadshow Union Mall นะครับผมมี member มาหลากหลายมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น หนึ่ง ยันรุ่นที่ สี่ เลยนะครับผมและแน่นอนนะเป็นงาน Roadshow ที่แบบว่าโอ้โห setlist นี่แบบเหมือนเอาใจผมมากเลยนะครับก็คือมาทั้งคามิโอชิแล้วก็โอชิคนล่าสุดเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือน้องปาเอญ่าแล้วก็น้อง HandShake มาในโรดโชว์ครั้งนี้ด้วยนะครับผมตอนที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับก็คือผมดูโชว์คอนเสิร์ตจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับทุกคนต้องบอกเลยว่ามุมในการยืนดูโชว์นี่เป็นเรื่องที่เศร้ามากทุกคนเพราะว่ามุมมันแบบน้อยมากทุกคนก็เลยอาจจะถ่ายมาได้ไม่ครบทุก mem นะครับผมถ้าเกิดว่าถ่ายไม่ครบเนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนก่อนเลยนะครับผมคือมุมมันหายากจริงครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปบรรยากาศการโชว์กันเลยดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ผมต้องบอกเลยนะว่าพอโชว์จบเนี่ย ผมก็ไปยืนรอส่ง member ไปซึ่งมาดู footage แล้วอยากจะร้องไห้ จริงๆอยากจะร้องไห้แต่ตอนถ่ายเสร็จแล้วผมก็ไปยืนรอ member ใช่ไหมแล้วก็เฮ้ยอยากไปส่ง mini heart ให้น้องปาเอญ่าเพราะแบบช่วงนี้ไม่ได้ไปส่งไงเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างแบบตึงมากๆเลยทุกคนคือผมไม่ค่อยมีเวลามาตามไอดอลนะช่วงนี้เพราะว่าแบบว่าเอองานค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะผมผมยืนรอส่ง mini heart ให้น้องปาเอญ่าใช่ป่ะผมเห็นน้องเดินมาแล้วผมก็ส่ง mini heart ให้น้องเว้ย ไปอ่ะ แค่หน้าผมคนเดียวอะน้องหยุดถ่ายรูปคนตรงหน้าผมแล้วน้องก็ไม่เห็น mini heart ที่ผมส่งให้แล้วน้องก็เดินไปเลย <laughs> จะร้องไห้ คือคนข้างหน้าผมเนี่ยเขาเป็นกล้องโพลารอยด์ไงเออน้องก็แบบก็อยากให้แบบมันเห็นชัดไงเพราะมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่กล้องดิจิตอลเหมือนพวกเราไงเนาะเออมันก็ต้องแบบถ่ายชัดไงน้องก็ยืนเนี่ยถ่ายโพลารอยด์สวยๆเลยเออแต่แบบ mini heart ผมอะน้องไม่เห็นทุกคน นั่นแหละครับไม่ซีเรียสกันเนาะส่งได้ใหม่เรื่อยๆนะครับผมนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการไปรอส่ง member เมื่อกี้ไปเนาะทีนี้นะครับตอนนี้ผมก็นั่งรอ hi-touch อยู่เออแล้วก็รอขายของ merchandise นะครับผมก็ได้ทำการไปซื้อบัตร hi-touch มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จริงๆมันต้องซื้อเข็มกลัดเนาะนี่ก็เป็นเข็มกลัด แล้วก็บัตร hi-touch ที่ผมไปซื้อมานะครับคิดว่าอาจจะซื้อเพิ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแค่ใบเดียวก่อนแล้วก็เข็มกลัดอันนี้นะครับผมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้เข็มกลัดของใครนะครับผมหนึ่งสองสาม เฮ้ยหัวมาเฮ้ยเดี๋ยวเดาเดาได้อยู่ในกล้องมันเห็นหน้าคนเว้ยแต่มันไม่ชัดเว้ยเดาได้อยู่ว่าเป็นรุ่นสามใช่ไหม
อ๋อ เอออ๋อซันเห็นนี่หว่าอ๋อซันเห็นแค่จอใช่ไหมพี่เลยชัด
รุ่นสาม มัน เห็นว่าเป็นหน้าคนแต่มันไม่ได้ชัดว่าเป็นใคร
ถามว่ารุ่นสามถูก
น้องมีน
ผิดครับเอาอีกคนนึงแต่รุ่นสามมาถูกต้องพี่ให้อีกคนนึง
พี่อีฟ
ผิดครับพี่บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยระดับแบบ ระดับมีตำแหน่ง
มันสั่นใจ น้องไปอ่ะ
ไม่ผิดครับ
เอ้า ยังไม่ใช่เหรอ
สามคน
คือมองในกล้องยังไม่รู้เลยว่าใครลุกคือเห็นหน้าคนเต็มๆเลยนะ
เขาเคยรับตำแหน่งร่วมกันกับไปอ่ะ
ผมตอบครับ
แต่ว่า
ฮูปครับ
ไอ้ไอ้โอ้
ใช่ไหมฮูป
ต้องใช่แล้วแหละ
อ่านี่ฮูปนะครับผมโอเคเดี๋ยวแล้วก็นั่งรอนะผมแล้วก็รอ hi-touch กันดีกว่าเนาะภาพ hi-touch ผมบอกเลยว่าต้องแบบเป็นภาพที่สวยงามแน่นอนเพราะผมจะได้แบบไปหาแบบ คามิโอชิทุกคนเออยังไงก็รอติดตามกันนะผมเราไป hi-touch กันดีกว่านะครับผม อะไรกันครับเนี่ย
ยังทันอ่ะ สุดยอด
ยังไม่มานะพี่เล่าหน่อยครับว่าปาเอญ่ากับพลารอยนี่เป็นยังไง
วางกล้องดิจิตอล
อันนี้พี่มีแบกกล้องให้มานะผมขอบคุณมากเลยนะครับ ถ่ายโพลารอยน้องปาเอญ่าไปคาเฟ่น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยเหตุการณ์มันต่อเนื่องยาวมากเนาะพี่
อ่าว่าไง
หลังจากที่เราไปไฮทัชกันมานะครับก็คือพวกเราสองคนเนี่ยไปกรุ๊ปที่มีน้องเอลเนาะ
ครับ
น้องปาเอญ่าแล้วก็น้องเอมมี่ น้องมิชาน้องวาว่าครบยังอีกคนหนึ่ง
อืม ไปยากไปยัง
ตามตามรูปเลยตามรูปเลย <laughs> พี่พี่ไปคุยแบบว่าแบบ topic ที่ไปคุยคร่าวๆ
ถ้าแอลอ่ะพี่จะไปยินดีกับเขาเรื่องเรื่องได้ไปญี่ปุ่นเพราะเขาโหวตได้แบบไอไทยไทยเฟสอะไรสักอย่างเนี่ยเออผมจำชื่องานไม่ได้กัน
อ่า
<laughs> ไปที่ไปญี่ปุ่นอ่ะก็ดีใจกับเขาด้วยแล้วก็ไปย่ากับนิกกี้เขาอยู่ใกล้กันพอดีก็เลยคุยเรื่องคาร่าว่ายังไงเพลงแนวไหนอะไรอย่างงี้ก็เขาก็ไม่บอกหรอกเขาก็ทำเป็นเออเขาก็ยังต้องกักไปอยู่อ่านี่ก็มาในส่วนของเอมมี่อันนี้คุยเรื่องไททันอ่าเพราะน้องก็ทำท่าไททันก็เลยแบบไปแซวว่าแบบเอ้ยไม่ได้แซวหรอกไปถามประมาณว่าดูถึงไหนแล้วใกล้จบหรือยังแต่เขาจบแหละแล้วก็มิชาเหนื่อยไหมวันนี้เออประมาณนี้น้องก็บอกผมเพิ่งตื่นนะผมยังง่วงอยู่เลยเออประมาณนี้และสุดท้ายก็เป็นน้องวาว่าอันนี้วาว่าเขาทักเรื่องชุดก่อนว่าเห็นเสื้อการ์ตูนอะไรเงี้ยจากเรื่องอะไรหรอแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็
อืม อ่า
bye bye กันไป อันนี้คร่าวๆ
ของผมก็คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ทุกคนมันจะมีอีกคลิปเว้ยที่มันอยู่ในช่องขับคนใจเผลอซึ่งลงไปก่อนหน้านี้นะทุกคนก็ไปดูได้ตรงตัวไอตรงนี้นะผม
อืม อืม
เป็นเกี่ยวกับงานวันเกิดผมนะทีนี้ในคลิปนั้นอ่ะผมได้บัตรไฮทัชมาฟรีเว้ยไม่ลงลึกมากละกันแต่ว่าผมอ่ะไปให้เมมอ่ะอวยพรวันเกิดมาในวันนั้นนะครับทีนี้วันนี้ผมก็เลยให้ member นะมาอวยพรอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นการอวยพรย้อนหลังนะผมเพราะว่าคามิผมมาไอ้นี่ไงหลังหลังวันเกิดหนึ่งอาทิตย์ไงก็เลยแบบให้ member อวยพรย้อนหลังนะผมก็พูดไงกันทุกคนเลยพูดแบบยังไม่ทันจบอ่ะก็ต้องไปแล้วแล้วเหมือนแบบมีต่ออ่ะเออแบบจะอวยพรให้เสร็จอะไรเงี้ยก็ทุกคนแล้วผมเออนั่นแหละไม่มีแล้วมาแค่อวยพรวันเกิดนะผมแล้วก็ตอนนี้เสร็จแล้วรอบแรกของไฮทัชนะครับผมผมรอรอบสุดท้ายคือรอบเย็นเลยนะผมผมซื้อบัตรไฮทัชมาอีกใบหนึ่งนะครับผมก็เข็มกัดที่ผมไปซื้อมาเนี่ยจริงๆก็บังเอิญเว้ยคือเหตุการณ์มันต่อเนื่องเลยคือเรากะว่าไฮทัชเสร็จใช่ปะเราจะมาถ่ายคลิปต่อแล้วก็ยืนส่งเมมต่อเนื่องเลยทีเนี้ยเราอ่ะจะไปซื้อใบเสร็จมาเพื่อรอรับของกับเมมเว้ยขออีกรอบฮะ เงยหน้าเงยหน้ามาหน่อย
ได้ครับ
เมื่อกี้เมมเต็มทุกคนถึงช่วงซื้อของคาเฟ่นะครับจริงๆมันบังเอิญเว้ยคือเราอ่ะกะจะแค่ไปซื้อใบเสร็จเฉยๆแล้วก็ไปเอาของกับ member นะครับซื้อก็แบบปกติอ่ะเออกับพนักงานปกติเว้ยทีเนี้ยเขาไม่ขาย
อืม
เขาให้รอ member เลย เออแล้วมันพีคตรงที่อะไรครับ
คือคืออย่างนี้เขาเขาขายเว้ยแต่ว่ามันจะมีแถวสองแถวคือแถวที่รอซื้อกับน้อง
อ่ะ อ๋อ
ที่จะเป็นแคชเชียร์กับแถว fast lane คือไม่ได้ต้องการซื้อกับน้องแค่จะไปรับกับน้องเฉยๆแต่เราอะอยู่แถวตรงที่เราอยากซื้อกับน้องเอออยากเป็นอยากให้น้องแบบว่าคิดเงินและความพีคของของการไปรอบนี้ก็คือว่าแคชเชียร์ดันเป็นน้องแอลและน้องไปย่าอ่า
อ่าครับ member ใช่
อะไรประมาณนี้ซึ่งก็แบบตรงล็อกผมกับซันเป๊ะๆ
<laughs> ใช่ครับ
และแล้วผู้ช่วยเป็นพี่เชอร์โอ้โห
เออโอ้โห
มันมันมันเอาผมถามตรงๆ
โคตรสุดพอถึงคิวผมอะผมไม่ได้ต่อกับพี่เพชรผมอะต่อจากพี่เพชรประมาณ สามสี่ คนคือเราก็ไม่ได้เตรียมมาคนข้างหน้าหรือข้างหลังเลยว่าเอ้ยเขาจะไปหาใครอะไรอย่างงี้เพราะมีแค่สองเมมใช่ป่ะคือพอถึงคิวผมคนที่สองอะมันจะมีคนข้างหน้าเว้ยใส่เสื้อสีส้มเว้ยผมก็นึกว่าเขาอาจจะแบบต่อปลายย่าอะไรเงี้ยผมว่ากะแล้วตอนนั้นผมถือกล้องอยู่ใช่ป่ะแล้วเหมือนแบบพนักงานบอกให้เอากล้องลงพอดีว่าไม่ถ่ายแล้วนะครับอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนแบบเราเรากำลังลนยุ่งๆอยู่อะแล้วมันถึงแบบ
ถึงคิวเราแล้ว
ถึงเออถึงคิวเราแล้วอะ
เอ้ยใกล้ใกล้ซะ
แล้วผมกำลังจะหันไปถามพี่คนข้างหลังว่าพี่ครับจะไปหาใครครับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทีเนี้ยตอนนั้นอะจังหวะเป็นคนที่แบบปลายยาโล่งพอดีแล้วพี่คนข้างหน้าเสื้อส้มไว้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยซันเข้าไปก่อนเลย
อืม อืม เฮ้ย
ผมก็แบบเฮ้ย
เขารู้ได้อย่างไรเขา
พี่ชายโอ้โหน้ำตาจะไหลเศร้าเลย
วันนี้วันนี้เราโชคดีกันมากนะเอาตรงๆเพราะผมผมก็โชคดีมีพี่ให้ให้คิวผมเหมือนกันด้านหน้าผมกับขอบคุณพี่ผ่านคลิปนี้ด้วย
ใช่ ขอบขอบคุณมากเลยครับพี่เสื้อสีส้ม
ใช่ ผมรักสีส้มอ่าผมพูดอย่างนี้
เออรักรักสีส้มนะผมแบบรักสีส้มมากๆใช่ครับเอ้ยอะไร
เออใช่ใช่ อ่าไม่ไม่เหมือนเดิมเนี่ย เฮ้ยอะไร
เอ้ยคือผมอะไม่รู้จักเขาเลยนะเว้ยคือไม่คือจะเรียกว่าไม่รู้จักเรียกว่าผมอะรู้แค่ว่าเสื้อสีส้มแต่ผมไม่ได้มองหน้าว่าเป็นคนรู้จักผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าซันเข้าไปก่อนเลยผมแบบโอ้โหคือเรื่องแรกนะเว้ยอึ้งตรงที่แบบพี่เขารู้จักผมเว้ยเรื่องที่สองคือแบบโอ้โหความดีงามของพี่เขาให้ผมได้แบบไปหาคามิโอชิแบบ
อืม
สุดยอดมาก
อืม
พอเข้าไปซื้อก็เป็นเออบอกพี่เชอร์กับบอกน้องไปย่าว่าเอาเข็มกลัดอันหนึ่งครับพี่เชอร์ไดยินไปสองอันตอนแรกจะให้สองอันแล้วแต่ตังค์ผมไม่มีครับทุกคนเออเงินสดมีแค่นั้นก็แบบเอาอันเดียว
อืม อืม พี่เชอพี่เชออยากเบิ้ลให้
เออพี่เชอร์จะเบิ้ลให้นั่นแหละก็ไปรับมาครับผมแล้วก็ตอนรับใบเสร็จก็คือไม่ได้ซีเรียสว่าต้องไปหาใครเพราะว่าใครก็ได้อ่ะก็สรุปเข้าไปหาน้องวาว่านะผมน้องก็เปิดเข็มกลัดให้
อืม
ผมก็ไปเล่นมุกกับน้องว่าเอ้ยน้องถามว่าจะแกะเลยไหมผมก็บอกว่าไม่ไม่เอาแกะได้ไหมเอาแพะได้ไหมน้องก็ประมวลผลนิดหนึ่งเว้ยแล้วผมก็แบบโอ๊ยโทษทีส่งไปไปน้องบอกไม่ใช่พี่แบบเออมันนึกไม่ทันอะไรเงี้ย
เออ
น้องก็แกะแล้วน้องมีเลี้ยงแบบว่าน้องแกะปุ๊บเลี้ยง โอ้ว้าว
อืม
ผมแบบเฮ้ยใครอะได้ตัวเองเหรอคือหมายถึงได้น้องวาว่าเองเหรออะไรเงี้ยน้องไม่บอกเว้ยแล้วจนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าได้ใคร
อืม อ้าว
คือเราก็ต้องมาลุ้นเองอีกรอบหนึ่ง
เป็นความลับเอ่อที่น้องสร้างให้เรา
เออเป็นความลับ ความลับเฉยเลยนี่
ผมว่าน้องได้น้องลูกน้องวาว่าป่าวะ
คนแรกได้ฮูปคนที่สองได้ใคร
ฮะ
ผมว่ามีชาว่ะดูจากในกล้อง
มิชาหรือเอมมี่พี่มองไม่เห็นนะป๊อปเปอร์
ไม่ คือคน คนดูรู้แล้วแต่เรายังไม่รู้
ใครวะ
เป็นไงในกล้องดูยากใช่ไหมถึงแม้เราจะเห็นแล้วเออในกล้องดูยาก
ดูยากดูยากดูยาก ยาก
เฮ้ยหรือ
เดาว่าป๊อปเปอร์อ่ะ
เออผมว่าพี่ป๊อปเปอร์แล้วเราดูเองเลยดีกว่า
เออดูเองเดี๋ยวป๊อปเปอร์โอเคเฮ้ยเอาให้เลยเหรอโอ้
อ่า ส่งมอบครับ
ขอบคุณครับพี่
แบตจะหมดแล้วทุกคนก็เดี๋ยว รอให้ทันเลยละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาปิดคลิปส่งท้ายกันนะครับผมเออแล้วก็อีกเรื่องครับทุกคนคือนี่ครับ พี่หมีแบกกล้องให้ผมมานะทุกคนให้ดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งก็เป็นโพลารอยด์ของน้องปาเอญ่านะครับไม่โฟกัสด้วยเป็นโพลารอยด์ของน้องปาเอญ่านะครับให้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่หมีแบกกล้องด้วยนะครับสำหรับรูปโพลารอยด์น้องปาเอญ่านะครับผมโอเคไว้เจอจริงกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันไฮฮัทนะครับผม
한 발 다가가 볼까? 두 발 뛰어가 볼까? 너를 향한 설레는 걸음 슬쩍 윙크해 볼까? 살짝 건드려 볼까? 내게 가는 설레는 마음 두근거리는 수줍은 내 맘 어떻게 몰래 가슴 깊이 숨겨놓을까? 랄라 한 걸음씩 한 걸음씩 너의 곁에 가볼래. 랄라 고백할게 내 귓가에 사랑한다 말해 줄게. 랄랄랄라랄라라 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 랄라 한 발 가까워지면 두 발 내게 오려나 내 맘 기다리고 있을까? 모를 듯 알 듯 아리송한 널 설레는 내 맘 무슨 말로 내게 전할까? 랄라 한 걸음씩 한 걸음씩 너의 곁에 가볼래. 랄라 고백할게 내 귓가에 사랑한다 말해줄게. 너와 함께 걷는 이 길의 끝이 어디인지 모르지만 너의 손 꼭 잡고 함께 갈래. 한 걸음씩 한 걸음씩 너와 함께 거닐래. 랄라 설레이는 발걸음에 너와 나의 사랑 나눌래.
뚜루루 뚜루루 뚜루뚜 뚜루루 랄라 고백할게 내 귓가에 사랑한다 말해 줄게. 랄랄랄 랄라라 랄랄랄 랄랄라라 랄랄랄 랄 랄라라 랄라. 두근거리는 수줍은 내 맘 어떻게 몰래 가슴 깊이 숨겨놓을까. 랄라 한 걸음씩 한 걸음씩 너의 곁에 가볼래. 랄라 고백할게 내 귓가에 사랑한다 말해 줄게. 랄랄랄 랄 랄라 랄랄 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 랄라 랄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  라라 랄 라. 한 발 가까워지면 두 발 내게 오려나 내 맘 기다리고 있을까. 모를 듯 알 듯 아리송한 널 설레.
เสร็จกันไปแล้วนะครับผมสำหรับงาน Roadshow iiwake Maybe ที่ Union Mall นะครับทุกคนเมื่อกี้การที่ไปไฮทานเนี่ยผมก็มันเป็นใบเดียวเนาะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบขาดกำลังใจมากเลยจะไปหากำลังใจนะผมผมก็เลยให้ member ทุกคนอวยพรให้ผมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อวยพรหรอกผมอะเดินเข้าไปเว้ยแล้วบอกว่าขอกำลังใจหน่อยครับผมทุกคนก็ให้กำลังใจมานะครับผมเว้นแต่ว่าน้องปายย่านครับผมไป happy birthday น้องล่วงหน้ามานะครับผมน้องก็แบบขอบคุณนะคะอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็นิกกี้นะครับผมก็ ไม่อยากพูดว่าขอกำลังใจเพราะน้องเหมือนแบบต่อเนื่องไงเออแล้วน้องหันมามองผมก็แบบไม่อยากแบบอ่อนแอต่อหน้าน้องไงผมก็เลยเหมือนแบบเออนิกกี้เดี๋ยวรอติดตามคาร่านะผมอะไรเงี้ยเออแล้วแบบปายาอยู่ข้างนิกกี้ด้วยเนาะน้องก็แบบว่าเออเดี๋ยวรอติดตามนะคะคาร่าอะไรเงี้ยนะครับผมนั่นแหละครับแล้วก็ภาพบรรยากาศตอนส่งเมื่อกี้คือแบบค่อนข้าง exclusive มากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบมันไม่เหมือนก่อนหน้าเว้ยก่อนหน้าคือแบบหัวคนเต็มเลยแต่เมื่อกี้คือแบบเป็นไงโล่งๆ clean clean นะผมเพราะว่าได้รับการอุปถัมภ์บันไดมาจากพี่หมีแบกกล้องครับทุกคนอันนี้คือแบบต้องขอขอบคุณพี่หมีแบกกล้องจริงนะผมคือแบบให้ผมกับพี่เพชรได้แบบยืมบันไดในการถ่ายครั้งนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นภาพมุมใหม่ๆของช่องเราเนาะคือแบบวันนี้พี่แกช่วยเหลือเราเต็มที่มากแล้วก็ให้รูปน้องปาเอญ่ามาด้วยนะครับผมนั่นแหละก็ไปติดตามเพจหมีแบกกล้องกันได้นะครับผมก็รูป member สวยๆแบบไป save ไปโหลดไปดูรับชมกดไลค์กดแชร์กันได้ในเพจนี้เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะผมผมก็ขอฝากช่องทางการติดตามของผมด้วยละกันเนาะก็ไปติดตามกันได้นะผมในโซเชียลมีเดียต่างๆเลยนะครับผมรวมถึง Discord Club คนใจเผลอด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม bye